ครับสวัสดีครับเพื่อนๆSAySui Family ทุกคนครับก็กลับมาพบอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับในส่วนของข่าวสารวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ในส่วนของ สินทรัพย์ดิจิตอลทุกประเภทนะครับก็มา สู่ part ที่ 2 กันนะครับสำหรับ part แรกก็เอาทำคลิปไปแล้วนะครับในส่วนของเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับชมคลิปก่อนหน้านี้ก็ลองเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าน้าเองมาแกะรอยนะครับมาแกะรอยในส่วน Smart Money นะครับหรือในวงการคริปโตเคอเรนซีเราจะเรียกว่าวาฬก็ตามนะครับหรือว่าเงินก้อนใหญ่ก็ตามว่าเฮ้ย เนี่ยในส่วนของวาฬต่างๆนะครับหรือว่า smart money เนี่ยที่เป็นระดับยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยเขาไปลงทุนในบล็อกเชนไหนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีไหน นะครับเรามามองดูว่าเฮ้ย ถ้าเขาไปลงทุนในส่วนของเหรียญเหล่านี้นะครับหรือว่าบล็อกเชนเหล่านี้มันอาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับก็นะขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าในส่วนของช่องนะเองนะครับก็ไม่ได้มาชี้ชวนนะครับ ให้ลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับแต่ เพียงแต่นำข่าวสารนะครับมากล่าวมาคุยนะครับให้เพื่อนๆรับฟังนะครับแล้วเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณนะครับหรือว่า DYOR ในการพิจารณาด้วยตัวเราเองนะครับอย่าเชื่อเพียงเพราะนาพูดนะครับหรือว่าอย่าเชื่อเพราะว่าคนนั้นคนนี้พูดนะครับให้เราตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับก็โอเคมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับในส่วนของ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับก็นาก็ได้บอกแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยมันมี top bank นะครับที่เขาไป แบงค์ระดับยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยที่ไป invest ในส่วนของคริปโตแล้วก็บล็อกเชน นะครับก็ไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ Morgan Stanley นะครับตั้งแบงค์ฝั่งอเมริกาแล้วก็ Goldman Sachs นะครับก็ทางอเมริกานะครับ BNY Mellon ก็เป็นธนาคารเก่าแก่ของอเมริกานะครับแล้วก็ Commonwealth Bank นะครับก็ในส่วนของออสเตรเลีย Citibank ก็เป็นในฝั่งอเมริกา UOB นะครับเป็นฝั่งของสิงคโปร์นะครับ HSBC นะครับในส่วนของ ทางฝั่งอังกฤษนะครับ UK นะครับแล้วก็ Wells Fargo นะครับก็ทางฝั่งของรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็นะครับในส่วนของ KB นะครับของทางเกาหลีใต้นะครับก็เป็น top bank ที่เข้าไปลงทุนในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนะครับก็เข้าไปลงทุนในหลากหลายบล็อกเชนทีเดียวนะครับ ก็นะเรียบเรียงไปให้ฟังคร่าวๆแล้วในส่วน ตั้งแต่นะครับ EP ที่แล้วหรือ part ที่แล้วนะครับก็มาเจาะดูนะครับในส่วนของบางส่วนที่เขาเข้าไปลงทุนนะครับ company ที่เขาไป investment นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ ในส่วนของนะครับเจ้าใหญ่สุดนะครับแล้วก็ลงทุนเงินเยอะสุดนะครับในส่วนของ Morgan Stanley นะครับก็ลงไปกว่า 1,100 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับก็ลองคูณ 36-37 บาทดูนะครับตอนนี้เงินบาทก็นะไม่ดูล่าสุดว่ามันอ่อนที่เท่าไหร่แล้วนะครับก็เขาลงทุนไปในส่วนของบริษัทชื่อว่า Figment แล้วก็นะครับในส่วนของอีกบริษัทหนึ่ง NYDIG นะครับเราลองมาตามรอยดูซิว่าเฮ้ยสองบริษัทนี้เขาทำอะไรนะครับ ระหว่างนะครับ Figment กับ NYDIG นะครับก็นะลองเข้ามานะครับตามรอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับในส่วนของ Figment เนี่ยนะครับ Figment เนี่ยนะครับ ก็เขาจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับเราลองตามเข้าไปดูว่าเฮ้ย Figment เนี่ยนะครับ เขาลงทุนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ Figment เนี่ยนะครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของเขาบอกเลยว่ามันเป็นนะครับเนี่ยนะครับ Empowering Web 3 Developer to Build Better นะครับ ก็ถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆนะครับถ้าใคร นะครับไม่ได้อยู่สาย Dev หรือว่าสาย Developer นะครับสายที่เขียนโปรแกรมอะไรต่างๆจะงงนะครับ ในส่วนของทาง Figment เนี่ยนะครับเขาเป็นเครื่องมือเครื่องไม้สำหรับนะครับโครงสร้างพื้นฐานของเว็บ 3 ซึ่งเขามี Partnership มากมายนะครับ เนี่ยเจ้าใหญ่ๆของโลกทั้งนั้นเลยนะครับ Ledger นะครับ Ledger นะครับ Flipside Crypto Augment Coinlist Trader Joe ครับ เจ้าใหญ่ๆนั้นที่เป็น partner กันนะครับเขาเป็น partner กันแบบโครงข่ายเลยนะครับโครงข่ายใยแมงมุมเลยเนี่ยนะครับ ก็เรามาเจาะลึกเลยว่าเฮ้ยนะครับเขาบอกว่า deploy your app across Web 3เนี่ยนะครับเขาลงทุนในเหรียญอะไรบ้างหรือว่าโปรโตคอลอะไรบ้างนะครับที่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของเว็บ 3 ต่อไปนะครับก็จะมีอยู่นะครับหลักๆเนี่ยตามนี้เลยนะครับที่เพื่อนๆเห็น นะครับเจ้าดังๆเจ้าใหญ่ๆนั้นเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ Solana นะครับนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า Solana เนี่ยเขาไม่ธรรมดานะครับเขามานะครับเพื่อที่จะ ทำในส่วนของ scaling ในส่วนของยอดการทำธุรกรรมให้มันเร็วขึ้นได้มากขึ้นนะครับก็ เขาบอกว่าเป็นคู่แข่งของ Ethereum Ethereum ก็หนีไปแล้วนะครับในส่วนของจาก Proof of Work นะมาเป็น Proof of Stake ไปแล้วนะครับจาก The Merge นะครับก็ในส่วนของใน part พวกนี้นะครับนะจะไม่พูดถึงเรื่องราคานะครับที่น้าเคยกล่าวไปช่วยฟังก่อนอันนี้แล้วว่าน้าจะมาพูดถึงในเรื่องของการนะครับ การ adoption หรือว่านะครับในส่วนของการที่จะนะครับ เงินใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าในส่วนของวาฬเจ้าใหญ่เขาจะมาดันโครงสร้างพื้นฐานกับเหรียญเหล่านี้นะครับโปรโตคอลเหล่านี้เพื่อให้มันเป็นอนาคตนะครับของเว็บ 3 ที่เราจะใช้งานนะครับเว็บ 3 บางคนก็ อาจจะยังไม่ get นะครับขอนะลองซุยให้ฟังคร่าวๆนะครับเว็บ 3นะครับมันก็เหมือนกับยุคอินเทอร์เน็ตในช่วงเริ่มต้นนะครับตอนนั้นคือทุกคนนะครับแม้แต่ในต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็ยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ย มันจะไป ทำได้ยังไงนะครับในส่วนของอินเทอร์เน็ตที่มันจะส่งจดหมายไปได้ทั่วโลกนะทุกคนยังมองเป็นเรื่องขำเป็นเรื่องตลกที่เราจะสามารถเข้าไปในนะครับอินเทอร์เน็ตได้ทุกพื้นที่ทั่วโลกที่สามารถ มีอินเทอร์เน็ตแล้วสามารถที่จะเข้าไปได้เข้าเว็บต่างๆอะไรเงี้ยทุกคนยังมองไม่ออกมองไม่เห็นนะครับแล้วก็ยังแบบขำยังหัวเราะกันอยู่เลยว่ามันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องเพ้อฝันมันเป็นแบบสิ่งที่คุณแบบว่ากาวคุณซุยขึ้นมานะครับคุณแบบหลอนหรือเปล่าพูดสิ่งเหล่านี้มานะครับบิลเกตก็ยังโดนหัวเราะอยู่เลย อันนี้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ อันนั้นคือ World Wide Web เนี่ยเป็นเรื่องของเว็บ2แต่เว็บ3เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราจะสามารถเข้าไปเขาเรียกว่า interact นะครับ เราจะสามารถเข้าไปมากกว่านะครับทำได้มากกว่าที่เราจะนะครับส่งรูปภาพส่งเมลส่งวิดีโอนะครับแต่มันจะสามารถส่งเงินนะครับหรือว่าส่งนะครับเขาเรียกว่าทั้งคุณค่าทั้งนะครับมูลค่านะครับใน โลกของเว็บ3ได้เลยนะครับในส่วนของการโอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยณโลกปัจจุบันเราอาจจะดูว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกแล้วเราสามารถโอนเงินไปมาหาสู่กันได้แต่ถ้าในระดับโลกการโอนเงินไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับมันยังไม่สามารถที่ทำธุรกรรมได้สะดวกเพราะเว็บ3จะมาปลดล็อกเรื่องเหล่านี้เราสามารถที่จะโอนเงินเราสามารถที่จะทำธุรกรรมอะไรต่างๆพวกนี้ ข้ามโลกได้เลย เพียงชั่วไม่กี่วินาทีนะครับแล้ว สิ่งที่เราเข้าไปนะครับเข้าไปร่วมนะครับไปเขาเรียกว่าไปมี ส่วนร่วมนะครับส่วนได้ส่วนเสียกับสิ่งนั้นเนี่ยมันจะสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้เราได้ด้วยเช่นถ้าตอนนี้เราดูหนังก็คือเราเสียเงินอย่างเดียวนะครับเข้าไปดูหนังนะครับแต่ว่าต่อไปนะครับเราเข้าไปดูหนังนะครับเราอาจจะได้ในส่วนของโทเค็นได้ในส่วนของเหรียญได้ส่วนของรายได้กลับมาได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราเข้าไปนะครับดูหนังแล้วเราเสียเงินให้เขาอย่างเดียวนะครับแพลตฟอร์มเหล่านั้นก็รวยเจ้าของแพลตฟอร์มก็รวยนี้เป็นต้นหรือว่าในส่วนของ Search Engine เช่นที่นะใช้อยู่เนี่ยครับก็เป็นของ Brave ซึ่งเป็นของเหรียญ BAT นะครับซึ่งถ้าเราเข้ามาใช้งานเนี่ยเข้ามาเรียกว่า interact เนี่ยนะครับมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาใช้งานเข้ามา search เข้ามาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้เหรียญกลับมาเหรียญ BAT กลับมาอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะว่าเฮ้ยเว็บ3มันจะเป็นยังไงและหน้าตามจะเป็นยังไงแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากมันนะครับเพื่อนๆก็ลองไปนึก ตามดูว่าเฮ้ยถ้าสิ่งรอบตัวเรานะครับเหล่านี้มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยถ้าเราเข้าไปใช้งานมันจะดีขนาดไหนครับอันนี้คร่าวๆนะครับก็นะครับSolana Ethereum มาแล้วทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว Ethereum ไม่แปลกอะไรนะครับ ต่อมานะครับก็ Avalanche นะครับ Avalanche เนี่ยนะครับก็นะครับเป็นหนึ่งในนั้นที่ทางนะครับ Figment เนี่ยเขาเข้าไป ลงทุนนะครับเข้าไป develop อยู่เบื้องหลังนะครับเข้าเป็น back ให้นะครับแล้วก็มี Arbitrum นะครับมี Fantom มี Polygon นะครับมี Cosmos มี Polkadot นะครับมี BNB Chain นะครับหรือว่า Binance Smart Chain มี Near Protocol แล้วก็มี Celo นะครับจะเห็นว่าเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 10 11 เหรียญนี้นะครับก็ มีนะครับเจ้าใหญ่ๆวาฬใหญ่ๆเข้าไป back up อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราร่วมลงทุนนะครับหรือว่านะครับ ทำเกี่ยวกับนะครับในส่วนของเว็บ3เนี่ยในส่วนของเหรียญเหล่านี้หรือโปรโตคอลเหล่านี้มันก็ทำให้เราอุ่นใจได้ว่าเฮ้ยอนาคตนะครับเหรียญเหล่านี้หรือว่าโปรโตคอลเหล่านี้จะถูกผลักดันแล้วก็ไม่ล้มหายตายจากไปจากโลกคริปโตเคอเรนซีหรือจากโลกบล็อกเชนได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามีทุนใหญ่มีวาฬใหญ่ๆพวกนี้หนุนหลังอยู่เพราะนั้นเนี่ยครับเราก็ทำให้เราอุ่นใจได้ระดับหนึ่งถ้าเรามองคริปโตเคอเรนซีเหล่านี้หรือว่าบล็อกเชนเหล่านี้ว่าเป็นบริษัทนะครับนี่คือ fundamental ของมันหรือว่านะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าพื้นฐานของเหรียญพื้นฐานของสิ่งสิ่งนี้ที่เราจะพิจารณามัน อันนี้เป็นหนึ่งในหัวข้อที่เราจะพิจารณามันนั่นเองนะครับก็เนี่ยนะครับในส่วนของ Figment เนี่ยก็มีประมาณนี้เพื่อนๆนะครับก็ลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าใครมีข้อมูลมากกว่านี้ก็มาแชร์กันได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นอีกบริษัทหนึ่งก็ว่าได้นะครับที่ทางนะครับ Morgan Stanley เขาเข้าไปลงทุนก็คือ NYDIG NYDIG เนี่ยนะครับก็เขาบอกอยู่ว่าเป็นนะครับในส่วนของ Finance and Banking นะครับ Investment แล้วก็ Insurance นะครับในส่วนของทั้งประกันทั้ง Finance นะครับ ครอบคลุมทุกสิ่งอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโหเขาเข้าไปลงทุนในนะครับนะตามมาดูเนี่ยนะครับก็เขาเข้าไปลงทุนใน อุตสาหกรรมอะไรบ้างแล้วก็อะไรบ้างนะครับที่เขาเข้าไปลงทุนเนี่ยนะครับก็ นะครับล้วนแล้วแต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของเว็บ3นะครับโครงสร้างพื้นฐานของเว็บ3มันจะถูกใช้งานได้ยังไงนะครับ มันจะถูกใช้งานได้ต้องผ่านโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้อย่างเช่นถ้าโครงสร้างพื้นฐานของอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆนึกถึงอะไรครับก็ต้องนึกถึงระบบไฟฟ้าก่อนนะครับนึกถึงเสาส่งสัญญาณนะครับนึกถึงผู้ให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็นึกถึงเครื่องไม้เครื่องมือมีทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ที่นากล่าวไปก็คือฮาร์ดแวร์ก็คือสิ่งของที่มันจับต้องได้ที่เราเห็นนะครับซอฟต์แวร์ก็คือสิ่งที่มันอยู่ในระบบปฏิบัติการต่างๆที่เราเข้าไปร่วมใช้งานมันนะครับเป็นโปรแกรมเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่นาพูดไปเมื่อกี้ก็คือโครงสร้างพื้นฐานของ ระบบอินเทอร์เน็ตนะมีเสาส่งสัญญาณระบบไฟฟ้านะครับมีเราเตอร์นะพวกนี้เป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์มีอะไรครับโปรแกรมอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับรวมถึงในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถเข้าไปใช้งานได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับในส่วนของ NYDIG เนี่ยเขาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของเว็บ 3 เริ่มต้นตั้งแต่อะไรครับนะครับ Genesis Digital Asset เนี่ยนะครับเป็น Mining แล้วก็ Hardware Mining กับ Hardware นะครับเป็นเนี่ยเขา นะครับทำ category มาเลยว่านะครับว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็เขาจะให้บริการ เนี่ยนะครับ บริษัทแรกนะครับ Mining Service เนี่ยนะครับโหลงทุนไปไม่น้อยนะครับ500 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เมื่อลงทุนไปตั้งแต่ปี 2021 นะครับ ก็ Mining Service นะครับ Mining ก็คืออะไรนะครับ ก็คือการขุดนะครับ การขุดเหรียญต่างๆนะครับ หรือว่าเราในส่วนของ บล็อกเชนหรือว่าคริปโตเคอเรนซีเขาจะเรียกว่า Proof of Work นะครับ ก็คือการใช้กำลัง เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าการ์ดจอนะครับที่มีกำลังในการที่จะถอดรหัสนะครับ หรือว่ายืนยันธุรกรรมของเหรียญแต่ละเหรียญแต่ละ นะครับบล็อกเชนแต่ละโปรโตคอลนะครับ แล้วก็มี reward หรือว่ามีรางวัลกลับมานะครับเหรียญแรกที่นะครับทุกคนต้องรู้จักแล้วระบบการขุดเหรียญนั่นคือ Bitcoin นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเหรียญอื่นที่เป็น Proof of Work อยู่นะครับ ก็ จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่เขาลงทุนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็อีกบริษัทหนึ่งนะครับ ก็เป็นบริษัท Mining เหมือนกัน Mining and Hardware นะครับ ก็เป็น Mining Service เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมาบริษัทที่3นะ Bottom Pay เนี่ยเป็น Payment นะครับขุดมาแล้วนะครับ อย่างที่น้าบอกว่านี่คือโครงสร้างพื้นฐานของเว็บ 3 เราสามารถที่จะขุดเหรียญหรือว่ายืนยันการทำธุรกรรมของเหรียญนั้นๆได้แล้วเนี่ยนะครับ พอ ขุดมาแล้วนะครับ มันก็ต้องนำออกมานะครับนำออกมาเทรดนำออกมาซื้อนำออกมาขายนำออกมาแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีบริษัท Payment นะครับ รับในส่วนของการ ชำระต่างๆนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็น cross border payment ด้วยนะครับ ก็คือสามารถทำธุรกรรมข้าม เครือข่ายข้ามในส่วนของ บล็อกเชนในส่วนของคริปโตเคอเรนซีได้เลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับ Digital Power Optimization เนี่ยเป็น Energy Tech นะครับ มันจะต้องใช้อะไรครับ ต้องใช้พลังงาน เพราะนั้นเนี่ยบริษัทเหล่านี้นะครับที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของเขานะครับ ก็จะต้องมีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับบริษัทนะครับ ElisX เนี่ยนะครับ ก็เป็น trading อย่างที่นะบอกว่านะมันจะต้องมีนะ มีพลังงานนะครับ มีการขุดเหรียญนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ payment แล้วก็ต้องมี trading ก็คือการซื้อมาขายไปแลกเปลี่ยนนะครับทำ trader นะครับเป็น centralized exchange ต่างๆนะครับ ก็จะต้องมีบริษัทเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานของเว็บ3ด้วยนะครับ แล้วก็มี Unchained Capital เนี่ยนะครับ ก็นอกจากนั้นก็ต้องมีการ lender lending vendor ต่างๆเนี่ย finance and banking นะครับ ต้องมีถ้าเป็นเปรียบเหมือนธนาคารทั่วไปก็ต้องมีแบงก์เข้ามา support ในส่วนของนะครับในส่วนของคริปโตเคอเรนซีเหล่านี้ด้วย เพื่อที่ทำอะไรเพื่อที่จะนะครับออก Product นะครับ ให้ทำการกู้ยืมให้ทำการ staking DeFi อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีที่เราเห็นในโลกปัจจุบัน เพราะนั้นเนี่ย พวกนี้นะครับเราเรียกว่าแบงค์นะครับเป็นหรือก่อนยุคก่อนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่า e-banking นะครับ หรือว่า electronic banking นะครับแต่ว่าในส่วนของเว็บ3เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ banking ที่สามารถที่จะไปได้ทั่วโลกนะครับเราอยู่ที่ไหนของโลกก็ได้เราสามารถที่จะทำธุรกรรมผ่านธนาคารเหล่านี้ในโลกเว็บ3ได้เลยนะครับ ก็เนี่ยหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานของเว็บ3ก็คือแบงค์นะครับแล้วก็นะครับต่อมาบริษัทที่4นะครับ ไม่ใช่บริษัทที่4ต่อมาลำดับต่อมานะครับบริษัท ชื่อว่า Lightning Lab นะครับ Lightning Lab เป็น นะครับ DLT Technology นะครับ มันบอกว่า Product เป็นประเภท Scaling Solution นะครับก็ลงทุนไปไม่น้อยนะครับ82ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวเมื่อปีตั้งแต่ปี 2000 นะครับ Scaling Solution หมายความว่าอะไร Scaling Solution ครับในส่วนของการใช้งานเนี่ยมันต้องมีการ Mass Adoption หรือว่าการขยายเครือข่ายการขยายการใช้งานถ้านะครับการใช้งานเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนเราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับถ้าช่องสัญญาณไม่พอนะครับส่ง เสาส่งสัญญาณไม่พอนะครับหรือเราเตอร์ไม่พอหรือ channel ไม่พอหรือหลายๆคนที่ติดอินเทอร์เน็ตนะครับก็นะครับ หรือบางพื้นที่ในพื้นที่ที่ห่างไกลเนี่ยเราแจ้งบริษัทอินเทอร์เน็ตเขาเข้ามาติดเขาอาจจะบอกว่าโอ้พี่ยังไม่มีคู่สายครับพี่ต้องรอคู่สายปีหน้าโน่นนี่นั่นบาบานะครับเยอะแยะมากมายปัญหาเหล่านี้แหละนะครับในส่วนของเว็บ3ก็จะต้องถูกแก้ไขเหมือนกันนะครับ ก็จะต้องมีบริษัทที่เข้ามาทำ scaling solution ก็คือขยายเครือข่าย ให้ทันกับผู้ใช้งานนั่นเองเพราะนั้นเนี่ยบริษัทนี้ Lightning Lab ก็จะเป็นหนึ่งในบริษัทเขาลงทุนเพื่อที่จะมาขยายเครือข่ายผู้ใช้งานให้ได้มากขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เติบโตทันผู้ใช้งานนะครับ โอ้ตั้งแต่ปี 2018 นะครับนี่ปี 2022 แล้วประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับเราลองดูซิว่าเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีหน้าไป 2023 เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ เพราะโครงสร้างพื้นฐานมันถูกวางระบบไว้แล้วตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วนะครับบางคนนะครับหรือว่าเพื่อนๆบางคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามในส่วนของโลกคริปโตเคอเรนซีโลกบล็อกเชนหรือว่าเทคโนโลยีเว็บ3เนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหม่เรื่องที่เพิ่งได้ยินมาแต่ในส่วนของระดับโลกนะครับระดับการวางโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเขาได้วางมาเป็น 5-6 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจ เพราะว่าครับเหมือนอย่างเช่นโลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้นะครับก่อนหน้านี้เขาถูกวางระบบวางรากฐานมาตั้งนานแล้ว แล้วพอเรามารู้นะครับหรือว่าเข้ามาประเทศไทยอีกทีก็คือโอ้มันเป็นแบบนี้เหรอมันว้าวมากนู่นนี่นั่นแต่จริงๆก่อนหน้านี้มันถูกสร้างมันถูกวางรากฐานมาหมดแล้วนะครับเรามาเห็นตอนที่มันเป็น finish product แล้วหรือเราได้ใช้งานแล้วเราเป็น end user เท่านั้นเราถึงจะรู้ว่าอ๋อมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้หลายคนยังอาจคิด นะครับหรือว่าแม้แต่ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราก็ยังมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องขำนะครับแต่ว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องวิสัยทัศน์นะครับหรือว่าเรื่องที่เราต้องมองไปในอนาคตว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันกำลังถูกวางรากฐานมาแล้วแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้วณตอนนี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กของน้าด้วยนะครับก็ถ้านะครับ มีโอกาสมีจังหวะมีเวลานะครับน้าก็จะพยายามมาอัปเดตข้อมูลเหล่านี้ให้เพื่อนๆรับทราบแล้วก็จะได้มองเห็นโอกาสนะครับที่มันอาจจะกำลังจะเกิดขึ้นนะครับเราโตไปกับมันดีกว่าที่จะมองมันโตไปเฉยๆดีกว่าไหมนะครับก็ฝากไว้เป็นแง่คิดนะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามขอบคุณครับ